และวันนี้เนี่ยผมจะมาเก็บเม็ด Liliana นะครับ ซึ่งผมเนี่ยตั้งเป้าที่จะเก็บให้ได้เม็ดประเทศนะครับ หรือว่าเม็ดม่วง แต่เนื่องจากผมเนี่ยไม่ได้เล่น ID หลักเลยนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยแต้มผมเนี่ยค่อนข้างห่างจาก top ตารางมากๆ โดยหากจะระดับภาคหรือว่าเม็ดฟ้าในอยู่ที่ประมาณ600 แต้ม และหากจะระดับประเทศหรือว่าเม็ดม่วงในอีก 1,800 นะครับ ซึ่งแบบเยอะมากๆ ซึ่งผมเนี่ยตั้งเป้านะครับว่าภายใน1อาทิตย์เนี่ยผมจะต้องเอาเม็ดม่วงมาให้ได้ ก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ โดยก่อนเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู rune item และพลังแฝงของลิเลียที่ผมใช้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเซต item นี้ก็ตามนี้เลย ส่วน rune ก็เป็น rune mage ปกติเลยนะครับ Desolate Spirit แล้วก็ Sustain ส่วนพลังแฝงก็จะเป็นเซตนี้นะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light
ใครที่กำลังมองหา ID skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย ผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 เพจจริงผู้ติดตาม 200,000 ขึ้นไปนะครับ ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะ
Eyes in the sky, gazing far.